พบกับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ใส่ง่ายคล่องตัวในราคาพันต้นๆ นั่นคือ Redmi Watch ห้า Lite ครับ นาฬิกา Redmi Watch ห้า Lite มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีครับ คือสีดำและสีทอง ขนาดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED ตัวนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดค่าการนอนหลับ วัดค่าออกซิเจนในเลือด และตรวจจับการเคลื่อนไหวครับ ตัวนี้นะครับมีมาตรฐานกันน้ำอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ หรือว่าสามารถดำน้ำลึกได้ถึง ห้าสิบ เมตรครับ และก็มีโหมดออกกำลังกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกครับ ตัวนี้นะครับจะมี จี พี เอส ในตัวนะครับ รองรับดาวเทียมถึง ห้า ดวงเลยนะครับ มีโหมด Always on Display ตัวนี้นะครับจะมีไมค์ในตัว สอง ตัวนะครับ ช่วยตัดเสียงรบกวนครับ มีแบตเตอรี่นะครับใช้งานได้นานถึง สิบแปด วันครับ และ Redmi Watch ห้า Lite นะครับ สามารถคุยโทรศัพท์ผ่านนาฬิกาได้นะครับ ด้วยการเชื่อมบลูทูธครับ สำหรับนาฬิกา Redmi Watch ห้า Lite นะครับ มาในราคาพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ และใครนะครับที่ซื้อสินค้าจากร้านเราไปไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะเราประกันศูนย์ไทยให้ถึง หนึ่ง ปีครับ